สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกจำมานี่ มาเที่ยวจะออกมาทางนอกมาหาหมู่หลายมือแล้ว อัน Merry Christmas and Happy New Year อีกเทื่อนึงเด้อพี่น้องวันนี้ก็ มาเที่ยวหาหมู่ก็เลยพากันมาเที่ยว วันนี้ออกมาตัวเมืองจ้ะออกมาตัวเมืองเอดินบะระเนาะ เลยให้พี่น้องมาเบิ่งนำกันว่าเป็นจังไดแน่ มาจากเทื่อก็ยังงามคือเก่าเพราะว่าเมืองบ้านเมืองเขาสวยงามนะพี่น้องเนาะ กะงามคนละแตก งามคนละอย่างกับบ้านเฮากับบ่แม่นว่าบ้านเฮาบ่งามบ้านเฮาก็งามคือกัน แต่ก็ว่าเนี่ยเฮามาเที่ยวบ้านเมืองเขาเนาะเฮาก็เลยได้เบิ่ง นะพี่น้องงามนะ มืดจักหน่อย บางทีก็จะเป็นอันคล้ายๆอ่ะ German market บางทีนะคล้ายๆจะ German market นี่พี่น้องเบิ่งก่อน เดี๋ยวให้พี่น้องได้เบิ่งข้างหลังก่อนเป็นจังได นะพี่น้องให้ชิงช้าใหญ่
Sounds like a lot later. So it took them 2 years?
อย่างนั้นบ่ งาม มันจะเป็นคล้ายๆตึกแบบตึก สไตล์โรมันนะพี่น้องเนาะตึกเก่าๆงามๆเลยแหละนะ ในสถานีรถไฟจ้ะ สถานีรถไฟเอดินบะระเนาะ เมืองหลวงของสกอตแลนด์จ้ะ นี่คือเมืองหลวงของสกอตแลนด์ นี่เป็นงานประจำปีของเขาจะมีช่วงปีใหม่ทุกปีเลย มีก่อนสิฮอดปีใหม่เนาะ เขาก็จะมีจังสี่ เริ่มจะเป็นรู้สึกว่าจะเป็นเดือนหนึ่งมาพี่น้องจะเป็นแล้วเล่าเดือนหนึ่งเนาะ ทั้งปีก็จะเป็นนั่น library มั้งเป็น library เป็นนั่น เอา museum หรือจังใดนี่แหละอันนี้ก็คิดว่า museum เนาะ museum พิพิธภัณฑ์น่ะเนาะ ทั้งปีก็จะเป็น พี่น้องเบิ่งตึกเก่าๆเพิ่น ตึกเก่าๆก็สวยงามนะพี่น้องเห็นบ่ เป็นสไตล์แบบ โรมันนะเนาะพี่น้องเห็นแล้วก็ งามอีกอย่างหนึ่ง ของบ้านเฮาบ้านเฮาบ่ค่อยมีแบบนี้บ้านเฮาก็จะเป็นแบบสไตล์บิวอันตึกแบบใหม่ๆนะ อันนี้ก็จะเป็นตึกเก่าๆสมัยโบราณ เป็นร้อยๆปีเพราะว่าบ้านเขาบ่เคยเกิดสงครามบ่เคยโดนสงครามเคยมีสงครามแต่เมืองนี่บ่เคยโดนนะเนาะบ่เคยถือระเบิดบ่เคยถือหยังอะเนาะ ตั้งลางนั่นก็เป็นอันนั้นพี่น้อง ก็จะเป็นก็ขายของ ขายของพวกกาแฟไปนั่งดื่มกาแฟ แต่ว่าช่วงนี้ดีแน่บ่หวานบ่มีอัน นั่นพี่น้องบ่มีอันหิมะ แต่ว่าดีนะบ่มีหิมะคันมีหิมะก็ถือว่า แย่เนาะกันหนาวเนาะแต่ขนาดนี้ก็ยังหนาวอยู่พี่น้องเห็นบ่ เข้าเล่นนั่นน่ะนะ <laughs> สวิงเขาเอิ้นหยังก็บ่รู้จักเขาย้านบ่กล้าไปเล่นนำเขา พี่น้องเฮาย่างขึ้นมาฮอดหม่องนี้นะหม่อง castle เขา บ่เข้าไปจ้ะพี่น้องกันเฮาเข้าไปเฮาต้องเสียเงินนะหม่องประตูนะเข้าไป ก็ต้องย่างขึ้นสูงไปอีก หลายเติบพี่น้องย่างเข้าไปหันทั้งเทิงหันประมาณพี่น้องเห็นส่องๆไปเป็นหู้ๆโบๆนั่นนะ ประมาณสักเที่ยงเนี่ยมั้งหรือ11 โมงกว่า เขาก็จะมีการยิงปืน อันนั้นนะยิงปืนเกิดขึ้น ก็จะยิงปืน บ่วีเขาจะยิงวันละกี่ครั้ง
ครั้งเดียวบ่ายโมง
บ่ายโมงใช่ไหมอ๋อบ่ายโมง ประมาณบ่ายโมงพี่น้องเห็นช่องๆบ่ นั่นน่ะช่องนะ เดี๋ยวพี่น้องซูมให้พี่น้องได้เบิ่งก่อน น่ะ ก็จะเป็นยิงปืนพี่น้องนะ บ่ายโมงก็จะยิงปืนตูมนั่นนะเป็นสัญลักษณ์เหมือนคือจังสงครามเหมือนสมัยก่อนนะวีเนาะ ขึ้นไปเนี่ยทั้งเทิงน่ะก็สวยอยู่แต่ว่าเคยขึ้นไปแล้วพี่น้องเคยขึ้นไปแล้วแต่มันก็ เขาต้องซื้อตั๋วเข้าไปพี่น้องให้คนถ่าเขาบ่ คนถ่าเขาหลายหลายคนซื้อตั๋วหันหลาย รู้สึกว่าสมัยก่อนก็เคย เมื่อประมาณ10 ปีที่แล้วกับประมาณนั้น20 ปอนด์ตัวนี้ก็จะบ่ฮอด40 ปอนด์แล้วบ่ บ่รู้นะณตอนนั้นกับตอนนี้ราคาสิแตกต่างกันก็บ่จัก ผู้ใดอยากเข้าไปเบิ่งก็เสียตั๋วจ้ะซื้อตั๋ว เนาะ มันนี่ก็เป็นจุดสูงของเมืองเอดินบะระของทีหนึ่งเนาะ ให้ไปเบิ่ง เมืองจุดสูงพี่น้องเอ้ยเพิ่งจะ เที่ยงเที่ยงหน่อยๆหนึ่งแต่เว้นที่ตกดินแล้วมันพี่น้องเห็นฝ้าแดงๆบ่ เว้นที่ตกดินแล้ววะนะโอ้ยจะแม่นเนาะแม่นฟ้าวมืดไปใส่ละยานบ่ได้มืดบ่ พาไปเบิ่งนี่พี่น้อง พาไปเบิ่งนี่ มองจุดสูงสุดของเมืองมัน ขึ้นมาชมวิว ถ้าพี่น้องมาชมวิวชมตึกรามบ้านซองมันสวยๆงามๆเนาะพี่น้องกันบ่ ตึกรามบ้านซอง สวยๆงามๆ มันสไตล์แบบโรมันเก่าๆเลยพี่น้องนะสไตล์แบบเก่าๆเลยแหละ พี่น้องเห็นบ่ ทั้งพุ่นทั้งเขา ทั้งเขาพี่น้องเห็นบ่ทั้งเขาลูกนั่นนะไม่มีขาวๆพี่น้องเห็นบ่มองขาวๆนะ มองก็เล่นอันสไลเดอร์สเก็ตสไลเดอร์นะสเก็ตนะก็เขา เล่นสเก็ตเป็นแต่ช่วงปีนี้มันบ่มีหิมะพี่น้องมันบ่มีหิมะเขาก็เลยว่าท่านไหนเล่นเขาคิดว่าก็สิเล่นก็จะแม่นช่วง ที่มีหิมะเนาะเพราะว่าแต่เดือนนี้บ่มีหิมะเขาก็สิผิดหวังจักหน่อย <laughs> ก็สิแม่น ถ้าเบิ่งเดือนภายในเดือนนี้หรือเดือนหน้าเดือนทุนละพุ่นละส่วนสิฮอดเมษาพี่น้อง นะ ฮอดเดือนเมษาหิมะนะ แต่ช่วงนี้ก็คือคิดว่ากำลังสิเริ่มเนาะ แต่เฮาก็บ่ทันบอกได้ว่ามีหิมะหรือบ่มีหิมะหลายหรือบ่หลายเพราะว่ายังอีกยาว พี่น้องเห็นบ่ เขาเฮ็ดอันนี้อันน้ำก้อนหินนะพี่น้อง ก็เฮ็ดอันปราสาทนะเขาก็เอิ้นปราสาทเอานี่เนาะ น้ำก้อนหินพี่น้องบ่ก้อนหินก้อนใหญ่ๆใหญ่ๆนะ ก้อนใหญ่ๆเลย พี่น้องได้เบิ่งเนาะ คนกระถาเขาบ้านคนอยู่มันเต็มเนี่ยวันนี้เขาไปหมดแล้ว คนก็ไปหมดเลยพี่น้องบ่ พาพี่น้องมาเที่ยวนำกันว่าเป็นจั่งใดแน่เนาะข้อยก็ เคยมาหลายเทื่อแล้วแต่ก็อยากให้พี่น้องได้เบิ่งพิงจักหน่อยก่อน ก็สิล่มซะแล้ว พาพี่น้องมาเที่ยวมาเบิ่งนำกันว่าหม้องใดแน่เป็นจั่งใดแน่บ้านเมืองเขามันก็สวยงามอยู่เพียงแต่ว่าเราบ่ค่อยได้มา แต่ว่าปีหนึ่งก็บ่แม่นว่าบ่ค่อยได้มาก็บ่แม่นนะปีหนึ่งก็ มาจักเทื่อสองเทื่อ มาเที่ยวหาหมู่ หมู่อยู่นี่หมู่เพิ่นเฮ็ดงานอยู่นี่อยู่เมืองนี่ ก็เลยได้โอกาสว่าจริงๆอะบ้านเมืองนี่น่ะแพงของแพงมาก มันเป็นเมืองที่ท่องเที่ยวนะพี่น้องคันว่าเราไปเช่าโรงแรมคืนหนึ่งก็200 ปอนด์สิ200 ปอนด์ก็ประมาณ10,000หรือคันว่าเงินไทยซุมื้อนี้กำลังเงินถูกก็ประมาณ9,000 กว่าบาทต่อคืนนะพี่น้อง ต่อคืนนะ คันผู้ใดได้โรงแรมถูกแน่ก็ประมาณ คืนละ100จังซี้นะคืนละ100 ปอนด์คืนละ4,000 กว่าบาท นะ คันว่าบ้านเราก็จะเป็นโรงแรม ห้าดาวเนาะพี่น้องเนาะแต่อยู่นี่มันก็บ่แม่นเนาะเพราะว่าค่าใช้จ่ายมันแพง ไปเบิ่งจักหม้องใดอีกจักหน่อยหนึ่ง พาพี่น้องไปเบิ่งหม้องใดอีกจักหน่อยหนึ่งว่ามีหม้องใดแน่ หมู่เพิ่นถ่ายอยู่พุ่น พี่น้องได้มาแล้วว่าหม้องนี้แต่ก่อนเคยเป็นอีหยังเนาะ หม้องนี้เคยเป็นอีหยังมาก่อนนะเขาบอกมาแล้วหมู่เพิ่นบอกมาแล้วว่า เคยเป็นอันภูเขาไฟหม้องนี้เนาะแต่ก่อนหม้องนี้ก่อนที่สร้างอัน castle เนี่ย castle น่ะเคยเป็นภูเขาไฟมาก่อน หม้องนี้ภูเขาไฟระเบิดนะเป็นภูเขาไฟระเบิดได้เนี่ยพอแล้วแล้วก็ หลังจากนั้นเขา สิแม่นหลายร้อยปีเนาะเขาก็มาสร้างอันเป็นอันนี้ เป็นหม่องทหารอยู่ หม่องทหารอยู่หม่องค่าย castle ก็จะเป็นสมัยก่อนจะมีสงครามนะพี่น้องเนาะก็มันเป็นหม่องนี้มันจุดสูงสุดเนาะทหารก็มาอยู่หม่องนี้เป็นค่ายทหารนะ บัดนี้ก็เลยเป็น หลังจากนั้นก็ หลายร้อยปีมาแล้วเป็นสงครามกับซุมื้อนี้บ่มีแล้วก็เลยเป็น castle คนก็มาเบิ่งสัญลักษณ์ว่าเป็นหยังมาก่อนไปแต่ในอดีตก่อนสิมันเป็น castle ก็หม่องนี้ก็เป็นนั่น พี่น้องเป็นนั่นภูเขาไฟหม่องปล่องภูเขาไฟระเบิดขึ้น นะนี่คือเจ้าของถิ่นเพิ่นบอกมานะเจ้าของถิ่นเพิ่นบอกมาว่าอันแฟนหมู่เพิ่นบอกมานะเพราะว่าเขาเป็นคนที่นี่ก็เป็นคนเมืองนี่นะ นี่แหละหม่องนี้ก็เป็นหม่องปล่องภูเขาไฟระเบิดเพราะว่าตั้งแต่มันสูงนะพี่น้องเป็นภูเขาเนาะ เป็นภูเขาลูกใหญ่นะพี่น้องเนาะ ก็เลยอธิบายได้คร่าวๆจังซี่เนาะ เดี๋ยวบ่ายโมงก็สิมีคนยิงปืนพี่น้องลงปืนใหญ่ ปืนใหญ่ขึ้นมา นั่นแหละพี่น้องก็แต่บางฟังข่าวๆสิเนาะเพราะว่าเขาเป็นเจ้าของพื้นที่เขาก็ต้อง รู้ว่าเขารู้ว่าประวัติมาจังใดอัน castle นี่ คนก็เข้าไปเบิ่งหลายเนาะก็เลยมาบอกพี่น้องเบิ่งข่าวๆว่าแต่ก่อนก็เป็น ก่อนสิมาเป็น castle นี่ก็เป็นปล่องภูเขาไฟระเบิด มาก่อนภูเขาไฟระเบิดแล้วก็นั้นเขาก็มาสร้างอัน castle ขึ้นมา เป็นให้ทหารอยู่สำหรับที่ว่า อารักขาบ้านเมืองเนาะเพราะมันเป็นจุดสูง คันว่าบ้านเฮาก็เอิ้นว่าป้อมปราการเนาะพี่น้องเนาะเพิ่น คันคิดว่าบ้านเฮาก็จะเอิ้นว่าเป็นป้อมปราการนะ นั่นก็เลยว่าพาพี่น้องมาเบิ่งกันเนาะว่าจังใดก็ ขอบคุณหลายๆนะพี่น้องเนาะว่าให้พี่น้องมาเบิ่งนำกันว่าเป็นจังไดแน่จังไดก็ขอบคุณหลายๆสำหรับคนที่เข้ามาเบิ่งเข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง TAN Traveler คนเดินทางในวันนี้เนาะพี่น้องจังไดก็เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งต่อว่ามีหยังแน่เนาะพี่น้องเฮามาบ้านเมืองเขาก็อยากให้พี่น้องได้เบิ่งว่ามีหยังแน่เนาะพี่น้องเนาะจังไดก็ขอบคุณหลายๆจ้าโอเคค่ะสวัสดีค่ะ